อืม
เบรกที่สองแล้วนะคะของรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิโดยอาจารย์รันมรดกไทยออยมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยพร้อมแล้วเช่นเดียวกันนะคะที่อยากจะฟังให้อาจารย์รันเนี่ยอธิบายให้ฟังนะคะก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ นะ ครับ
ในเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube กด Subscribe ด้วยนะคะค่ะอ่ะพร้อมเลยไหมคะ
เอาละเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
พระกริ่งเจ็ดรอบนะครับประวัติความเป็นมานั้นมีความสำคัญยังไงนะครับมาฟังกันเบรกนี้เลยนะครับกริ่งเจ็ดรอบของราชามหามงคลแผ่นดินนะครับกริ่งเจ็ดรอบหรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่ากิ่งชินสี
ค่ะ ค่ะ
นะก็คือพระพุทธชินสีนั่นแหละจัดสร้างนะครับในโอกาสมหามงคลโอกาสฉลองพระชนมายุครบเจ็ดรอบของสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณวงศ์นะครับหรือชื่นนพวงศ์
ค่ะ
ท่าน เป็นเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศนะครับซึ่งทรงเป็นพระอุปัชฌาย์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้านะครับเมื่อครั้ง ทรงพระผนวดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นพระกริ่งที่ทรงด้วยคุณวิเศษมงคลอย่างสูงและปรากฏเพียงครั้งเดียวในแผ่นดิน นะครับนั่นก็เป็นกริ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชเมื่อครั้งทรงพระผนวดนะครับทรงเสด็จเททองด้วยพระองค์เองนะครับแทนสมเด็จพระสังฆราชเจ้าซึ่งพระองค์ทรงพระประชวรไม่สามารถทรงประกอบพิธีหลวงและพิธีเททองได้นะครับพิธีนี้นะครับเริ่มตั้งแต่เย็นวันที่สองพฤศจิกายน
ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับโดยมี พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จลงพระอุโบสถทรงจุดเทียนถวายการสักการะพระพุทธชินสีห์พระประธานในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารนะครับ ไวยากรณ์ในสมัยนั้นนะครับก็คือหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้ถวายเทียนชนวนของสมเด็จพระสังฆราชเจ้าทรงจุดมาแล้ว พระภิกษุพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลนะครับทรงรับเทียนชนวนจุดเทียนชัยแทนพระองค์ในพิธีหล่อพระพุทธชินสีห์จำลอง
ค่ะ
เวลานะครับ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบหกนาทีนะครับพระสงฆ์สวดภาวนาเจริญพุทธมนต์นะครับพุทธาภิเษกโลหะซึ่งเป็นพิธีหลวง
อืม
สุดยอดนะโอ้โหพิธีนี่ยิ่งใหญ่มากอันนี้อันนี้คือองค์พระพุทธชินสีห์นะครับองค์นี้อัญเชิญมาจาก
ค่ะ งดงาม อา
พิษณุโลกนะ เป็นพี่น้องกับพระพุทธชินราชนะ
ค่ะ
เป็นส่วนหนึ่งนะครับของสุดยอดพิธีนี้เลยโดยบทสวดต่างๆนะครับทำให้เกิดพลานุภาพ พระธรรมนุภาพแล้วก็พระสังฆานุภาพนะครับ
ค่ะ
กริ่งเจ็ดรอบนะครับ มีโลหะทั้งสิ้นนะครับหลายอย่างนะเศษชิ้นส่วนพระพุทธรูปโบราณนะครับที่ชำรุดเนื้อทองเหลืองทองแดงขันลงหินเงินบริสุทธิ์แล้วก็มีทองคำบางส่วน
ค่ะ
นำมาหลอมนะครับรีดเป็นแผ่นแล้วลงอักขระเลขยันต์จำนวนแปดสิบสี่แผ่นนะครับ
อืม
แล้วครั้งนั้น ได้เจริญภาวนาตลอดทั้งคืนจนถึงรุ่งเช้านะครับ
อืม
กริ่งรุ่นนี้นะครับมีจำนวนไม่เยอะนะครับ สร้างแบบค่อนข้างที่จะน้อยนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยหายาก
อืมแบบนี้
หายากนี่หาแท้ค่อนข้างยากนะ
ค่ะ อาจารย์
นะเก๊ก็จัดจ้านพอสมควร นะครับ กิ่งเจ็ดรอบเป็นวิธีหล่อพระแบบโบราณนะครับโดยใช้แม่พิมพ์ปูนนะครับถอดออกมาจากพระกิ่งต้นแบบแล้วก็ถอดพิมพ์นะถอดพิมพ์แล้วก็ ทำบล็อกขึ้นมาหน้าหลังนะครับเสร็จแล้วก็กอกเทียนขี้ผึ้งนะครับแล้วก็ประกบกันนะเมื่อขี้ผึ้งเซตตัวเสร็จก็ประกบกันเป็นองค์พระหลังจากนั้นก็นำมาต่อช่อชนวนนะครับต่อช่อชนวน แล้วก็หล่อพอกด้วยดินไทยก่อนนะครับพอกด้วยดินไทยแล้วก็หล่อโบราณนะครับ
อืม
บางองค์ก็มีแต่งบางองค์ก็ไม่ได้แต่งนะครับมีทั้งเนื้อเหลืองเนื้อแดงนะครับด้านบนจะเป็นเนื้อแดงนะครับ
ค่ะ
แดงกับเหลืองเนี่ย ต่างกันตรงไหนรู้ไหม ทองเหลืองเนี่ยมันนอนก้น ทองแดงมันอยู่ข้างบนเมื่อโลหะบางอย่างเนี่ยโดนความร้อนโดนอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นหลักการวิทยาศาสตร์นะ
อา
ก็คือทองเหลืองเนี่ย เขาจะมีมวลมวลทองทองแดงเนี่ยมีมวลเบากว่านะครับทองเหลืองเขามีมวลหนักกว่าเขาก็จมอยู่
อ๋อ
ข้างล่างถูกป่ะ
ค่ะ ๆอาจารย์
บางทีความร้อนมันยังไม่ได้ที่อย่างเงี้ยทองเช้ากับเย็นนะ ทองแดงเช้า
อ๋อ
ทองเหลืองเย็นเลิกบ่ายหน่อยอ่าหรือไม่ก็ตักไปตักไปอย่างเงี้ยทองแดงมันก็อยู่ข้างบนนะเพราะฉะนั้นเทเทบางช่อมันก็เป็นทองแดงบางช่อก็เป็นทองเหลืองบางช่อก็อมเหลืองอมแดงอย่างเงี้ยอ่า
อ๋อ มันก็เลยเป็นเป็น เป็นชั้นในอ่า ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วอาจารย์อ๋อ
ใช่แต่แต่สูตรวิธีการดูเนี่ยดูพิมพ์อยู่แล้ว
แบบนี้ ค่ะ ค่ะ
นะดูพิมพ์พระเป็นหลักนะครับ วิธีการดูนะครับนะลำดับแรกเรามาเริ่มกันเลยครับ
อา
ปึ๊บโฟกัสมาแล้ว ลำดับแรกนะครับเราดูความคมชัดก่อนนะครับดูความคมชัดของใบหน้านะครับนี่ พระเนตรนะครับพระเนตรเหลือบต่ำนะครับตาตาเป็นขีดยาวนะครับ ปากริมฝีปากนะครับนี่ยกสูงนะโค้งนะครับ จมูกโด่งนะครับจมูกโด่งนะ ความคมชัดของเม็ดพระศกนะครับเห็นไหมครับแต่ละเม็ดแต่ละเม็ดเนี่ยคมชัดลึกนะครับ เรียกได้ว่าคมทุกเม็ดนะครับเนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วนะครับเกศเป็นเกศตุ้มเกศตุ้มนะครับ อันนี้องค์ต้นแบบก็คือพระพุทธชินสีห์นะครับในพระประธานในพระอุโบสถนั่นเองนะครับคอนะครับคอจะมีเส้น นะ <coughs> จะมีจะมีเส้นอยู่สองเส้นนะครับเป็นเส้นคมๆนะครับ หนึ่งเส้น เส้นล่างอีกนะครับหนึ่งเส้น สังกตินะครับ <coughs> สังกติ เห็นไหมครับคมคมเหมือนกันปลายแหลมเฟี้ยวเลยเห็นไหม อ่าคมนะครับคมทุกอนู คาบดินไทยคาบดินเบ้านะครับปรากฏอยู่ตามซอก นะ บางองค์จะมีเม็ดแร่เม็ดดินฝังอยู่ในเนื้อนะครับเป็นเม็ดสีดำๆนะครับ อย่างเงี้ย
อืม
นะเม็ดแร่ก็จะปรากฏให้เห็นนะครับสังกติค่อนข้างใหญ่ นะใหญ่แต่คมนะครับลึก คมกริบเลยนะครับ แขนนะครับแขนที่วางนะ แขนที่วางมือที่วางนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
ใหญ่ล่ำนะครับแขนล่ำสันนะ องค์นี้นะครับกระแสเนื้ออันนี้จะออกเหลืองออกอมเหลืองอมแดงเห็นไหม
อืม
จะออกเหลืองเหลืองจะเหลืองก็ไม่เหลืองซะโดยสิ้นเชิงจะแดงก็ไม่แดงนะครับจะแดงก็ไม่แดงนะอันนี้เนื้อเกินนะครับตามธรรมชาติเลย
ค่ะ
เป็นปื้นเป็นอะไรเงี้ยอันนี้อันนี้จะไปใส่ใจนะครับดูพิมพ์ดูความคมดูร่องนะครับเห็นไหมครับร่องลึกนะครับร่องร่องแบ่งระหว่างสังคติกับจีวรนะครับไม่เว้นแม้กระทั่งในซอกจีวรนะครับซอกจีวรก็จะคมนะครับมีความลึกนะ ซอกแขนนะครับซอกแขนลึกมากนะครับเจาะทะลุไปเลยนะคราบสีน้ำตาลที่เห็นนะครับยาขัดนะครับยาขัดแดง บางองค์เขาแต่งเขาขัด
อืม
เขาขัดนะครับขัดก็เราจะไป เห็นร่องรอยของยาขัดแดงเห็นไหม จะหลงเหลือไว้นะครับตามซอกต่างๆนะ อันนี้เป็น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 อีกหนึ่ง อีกหนึ่งความสำคัญที่บ่งบอก การเก๊การแท้นะครับ
ตรงนี้เหรออาจารย์
อ่าใช่พวกยาขัดพวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<coughs> นะครับเสร็จแล้วเนี่ยมาดูข้างหลังด้านหลังก็เช่นกันนะครับพวกเม็ดพระศกเนี่ยต้องคมเห็นไหม คมเนี่ยเขาจะใช้ พวกตุ๊ดตู่พวกอะไรอย่างเงี้ยมาย้ำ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 นะครับให้เป็น รูปนะลายก้นลายก้นหอยอย่างเงี้ยนะครับ ด้านหลังก็จะเหลือพื้นที่นะครับใบหู ใบหูขององค์พระนะครับดูความคมชัดดูความลึกเป็นหลักนะครับ เช่นเดียวกันนะครับเนี่ย ร่องร่องแต่ละร่องซอกนะครับดูซอกเอว เนี่ยอมเหลืองอมแดงดำดำคล้ำๆนะครับตามกาลเวลาสังกตินะครับปลายสังกติคม
อืม
ปลายสังกติคมนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้นะนั่นก็คือรอยตะเข็บนะครับเห็นไหมนี่เส้นแบ่งนะการประกบแม่พิมพ์นะครับการประกบแม่พิมพ์
ค่ะ
แม่พิมพ์หน้ามีหน้ามีหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะมีร่องรอยของตะเข็บข้างนะครับ ชัดเจนเลยนะครับมีตะเข็บข้างแบ่ง ปึ๊บเนี่ยเป็นร่องไป นะครับนี่คือพระโบราณ พระหล่อโบราณนะครับบัวด้านหน้า ลืมบอกนะครับด้านหน้าบัวเด้งทุกดอกนะครับ บัวมองมองดูคล้ายๆเลขแปด
อืม
อ่าคล้ายๆเลขแปดนะครับ
ค่ะ
บัวเด้งทุกดอกเห็นไหมครับ ความลึกความอะไรแล้วบัวเนี่ยเวลาเราลงกล้องลงไปนะครับเนี่ยบริเวณพื้นที่อย่างเงี้ย จะเป็นแอ่งกระทะนะครับจะ slope ลง
ค่ะ
อ่าจะเป็นแอ่งกระทะ slope ลงนะครับอันนี้สูงอันนี้สูงนะครับเนี่ยพื้นที่ตรงกลางเป็นแอ่ง นะอันนี้คือธรรมชาติของบัวนะครับเห็นไหมครับ ลึกอ่า เสร็จแล้วสิ่งที่ผมบอกอันนี้อันนี้กริ่งเนี่ยเพื่อนๆจำไว้ให้ดีนะถ้าไม่มีเลขเจ็ดข้างหลัง พิมพ์เดียวกันเป๊ะเลย พิมพ์เดียวกันเป๊ะขนาดเท่ากันเป๊ะเลยนะครับอันนั้นเป็นกริ่งของวัดตี วัดตีทศเทพ นะครับ เนี่ยหน้าหน้าเดียวกันเลยหน้านี้เลย นะครับถ้าไม่มีเลขเจ็ดข้างหลังราคาถูกกว่านี้นะครับราคาก็อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท พิมพ์เดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าด้านหลังเนี่ยเลาะเอาบัวออกแล้วก็เอาเลขเจ็ดออกนะครับ
อืม ค่ะ
เนี่ย ดูความคมนะครับดูความเก่า ดูความเก่านะครับดูพวกเม็ดกรวดเม็ดทรายอย่างเงี้ยที่ฝังอยู่ในเนื้อนะครับจะมีให้เห็นปะปลายนะครับยาขัดอย่างเงี้ยยาขัดแดง นะ ฝั่งนี้ก็มีรอยประกบเช่นเดียวกันนะครับจะมีรอยประกบของแม่พิมพ์ ดูมิติไหนนะครับก็คมชัด
อืม
ลึกนะครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วมาดูใต้ฐาน ใต้ฐานนะครับใต้ฐานก็จะมีรอยเจาะ อ่าจะมีรอยเจาะช่างจะใช้สว่านเจาะนะครับเจาะรูเพื่ออุดกริ่ง นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะเห็นการเข้าลิ่มนะครับ รอยอุดนี้นะครับรอยอุดนี้ค่อนข้างใหญ่ ใหญ่กว่าแท่งดินสออีก นะครับมองด้วยตาเปล่าเนี่ย น่าจะ แหมมันประมาณไหนอ่ะ เดี๋ยวก็บอกไซส์ไม่ได้นะครับเอาอย่างนี้ค่อนข้างที่จะเกือบเต็มวงอ่ะ
เหรียญ เหรียญได้ไหมอาจารย์เหรียญบาทเล็กอะเหรียญบาทหนึ่งบาทไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เล็กใหญ่กว่า
อ๋อ
นะครับเพื่อนๆพยายามสังเกตดูนะครับการเจาะใหญ่เนี่ยนั่นก็คือ นี่ เหลือพื้นที่นิดเดียวนะครับฝั่งนี้ก็โอ้โหแทบจะหมิ่นเลยเนี่ย
อ่าใช่ใช่
องค์นี้เจาะแบบหมิ่นๆเลยนะเนี่ยนะครับ นะดูความใหญ่ดูความใหญ่นะครับอันนี้วัดจากปลายไม้จิ้มฟันนะ
ค่ะ
นี่ ปลายไม้จิ้มฟันบริเวณนี้มาจนถึง บริเวณนี้ ผมว่าน่าจะเกือบเกือบหนึ่งเซนนะ ประมาณประมาณนะครับประมาณเกือบหนึ่งเซนนะรูอุดใหญ่ๆนะครับเนี่ยอุดแล้วสนิทสนิทแบบเนี้ยนะครับ อันนี้มันผ่านการใช้มานะครับองค์บางองค์นี่สวยๆก็จะเห็นเงาลางๆจะเห็นร่องรอยการอุดลางๆอันนี้เขาใช้มาพอสมควร นะครับ เบอร์ตะไบรอยตะไบนะครับตะไบหยาบ ตะไบค่อนข้างหยาบนะครับการตะไบเก็บงาน
อืม
ขอภาพนิ่งหน่อยภาพนิ่งไม่ไม่แน่ใจว่าผมส่งด้านข้างไปให้ทีมทีมงานไหม
ค่ะ
นะครับถ้ามีรูปด้านข้างขอหน่อยสองข้างเลย
อา ค่ะ
นะครับจะจะชี้ให้เห็นว่าของแท้นั้นเนี่ย
อามาแล้ว
ด้านข้างล่ำเห็นไหมเวลาพระจะไม่แบนเนี่ยเวลาเราตะแคงข้างดูเนี่ยของเก๊โดยทั่วไปนะครับ
เป็นไงคะ
พระจะหดลงแล้วจะมีขนาดที่เล็กกว่านะครับเวลาถอดพิมพ์มาเนี่ยมันจะแบน
อืม ค่ะ
อ่ามันจะแบนลงนะครับมันจะไม่ค่อยล่ำแบบนี้
อืม
อันนี้อนาโตมีเขาได้หมดเลยนะ
ค่ะสมส่วนหมดเลยเนาะ
ได้ตั้งแต่สมส่วนหมดเลยได้ตั้งแต่ฐานนะครับฐานค่อยๆ
อาจารย์
slope เล็กลงไปเล็กลงไปจนไปถึงหน้าอกนะครับแล้วก็จะป่องขึ้นมานิดนึงบริเวณใบหน้าแล้วก็ศีรษะนะครับเนี่ยถ้าตะแคงดูแล้วล่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
เป็นองค์ประกอบเลยอ่าโอกาสแท้ว่าถ้าถ้าเทออกมาแบนๆหน่อยแบนๆบางๆเมื่อไหร่ก็วางเลย
อ๋อ อาไม่ได้สัดส่วน
นะรูเจาะเล็กๆอย่างเงี้ยวางเลยนะครับรูคว้านด้านล่างด้านล่างเนี่ย
ค่ะ
ต้องเป็นรูใหญ่
อ
นะครับต้องเป็นืรูใหญ่นะ
ม
ดูความคมชัดเป็นหลักนะครับทั้งเม็ดพระศกเอ่ย
ค่ะ
นะพระศกหน้าพระศกหลังอันนี้เนี่ยคือใต้ฐานรูใหญ่
อืม ค่ะ
เขาเรียกว่าอุดรูใหญ่
อืม
นะครับอุดรูเล็กเกเลย
ค่ะ
นะครับอุดเล็กไม่ได้ต้องอุดใหญ่นอกนอกนอกจากของหลวงปู่เผือกอ่ะมีอุดเล็กด้วยอุดเล็กอุดใหญ่อุดเล็กก็ถูกหมื่นกว่าบาทอ่าแต่ถ้าอุดใหญ่หลวงปู่เผือกเนี่ย
อ๋อ สองรอบใช่ไหมอาจารย์อืม
แพงเท่าตัวเลยนะครับประมาณห้าหกหมื่น
ค่ะ อ๋อ
นะเนี่ยความคมชัดเห็นสังกติไหมคุณนอยเห็นสังกติไหมครับทั้งหน้าทั้งหลังเนี่ยคม
หน้าหลังก็สมส่วนสวยนะคะ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ปลายสังกติก็คมนะครับสังกตินี่เป็นเหลี่ยมเป็นสันเลย
กริบ ค่ะ
เป็นสันนูนขึ้นมาเลยนะครับเป็นแท่งสี่เหลี่ยมนูนขึ้นมาเลยพาดนะครับเป็นแท่งเล็กๆแต่ล่ำ
อ๋อ ค่ะ
นะครับแขนทั้งสองข้างเนี่ยอวบล่ำแม้กระทั่งนิ้วเนี่ยนิ้วที่วางบนหน้าตัก
อืม
ล่ำหมดนะครับ
ค่ะ
ล่ำคมลึกเลขเจ็ดนี่ก็คมบัวเด้งทุกดอก
อืม
เห็นไหมครับนะงานงานของวัดสุทัศน์วัดบวรเนี่ยบัวไม่มีฝ่อ
อ๋อ
บัวไม่มียุบไม่มีอะไรนะครับถ้าบัวยุบยุบบัวสุดๆพระถอดพิมพ์
เออ งั้นงั้นอย่างงี้ใบหน้าล่ะคะอาจารย์
นะครับ
ต้อง ต้องมีอะไรดูพิเศษไหม?
นี่ไงดูอย่างนี้คมเลยคมกริบเลยเห็นไหมครับตาเป็นขีดอย่างเงี้ยตาขีดจมูกโด่งปากชัดเจนทุกสัดส่วน
ค่ะ อืม
ลึกทุกสัดส่วน
ค่ะ
นะครับแล้วดูความเก่านะดูความเก่าของโลหะนะครับ
ค่ะ
บางอย่างเนี่ยใช้วิทยาศาสตร์ใช้เคมีทำแต่สีมันก็จะไม่ธรรมชาติแบบอย่างนี้
อืม
<coughs> สีมันจะฟ้องเลยว่าเนี่ยเคมีนะอันนี้สีเคมีไม่ใช่สีแบบบางบางครั้งในการทำมาโลหะมันยังสดอยู่ใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
เอาไปแช่น้ำยาเอาไปหมักดินหมักฝังนู่นนี่นั่นให้มันทำปฏิกิริยาเพื่อเพื่อที่จะเร่งให้มันเก่าอ่ะ
อ๋อไปทำอ๋อเข้าใจแล้ว
มันไม่ได้ไงธรรมชาติมันไม่ได้บางแต่บางครั้งพลั้งเผลอไม่ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นความละเอียดรอบคอบเนี่ยความเก่าความอะไรก็เป็นส่วนช่วยในการพิจารณา
อืม
พวกพระกริ่งพระชัยนะครับมีเอกลักษณ์มีอะไรอย่างเงี้ยเราต้องพยายามจดจำเนี่ยเลขเจ็ดแบบลึกๆแบบนี้จำฟรอนต์แบบนี้ไว้นะครับดูความลึกของพระศกนี่เก๊ไม่เหมือนน่ะนะครับแล้วสังเกตดูดีๆด้านหน้าในเกศเขาจะเบี่ยง
อืม อืม ค่ะ เกศ
เกศจะเบี่ยงไปทางขวามือเรานะครับนั่นก็คือซ้ายมือขององค์พระ
ค่ะ
เกศจะชิดซ้ายเห็นไหมมันจะไม่อยู่ตรงกลาง
อ้อ
เห็นไหมมันจะเบี้ยวมันจะกินซ้ายไปแต่ถ้าเรามองจากจอในขวามือนะครับ
ค่ะอาจารย์ อ้อ
นะเนี่ยหลักการพิจารณาบอกอ๋อพิมพ์เขาเป็นแบบนี้นะพิมพ์เขาเป็นแบบนี้นะหุ่นเทียนเขาเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นแล้วอืม
อืม ขนาดพระนี่ประมาณ ประมาณ ประมาณ กว้างสูงประมาณสักเท่าไรคะอาจารย์?
พระเนี่ยเหรอ นิ้วโป้งเราอะ
อ้อ
พอดิบพอดีเลยหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้ว
ข้อหนึ่งเนาะ หนึ่งนิ้ว
ถ้าวางทาบอย่างนี้นะพอดิบพอดีเลย
โอ้ พอดีนิ้วอาจารย์เลยนะ
นะครับความสูงประมาณนิ้วของผมเลยหนึ่งนิ้วเป๊ะเลยนะครับ
อืม ค่ะ
ความอ้วนความอะไรก็
พอดีเลย
ประมาณนิ้วโป้งอืม
เออ
ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับแต่พิธีใหญ่มาก
สวยงาม อืม
มาเรียกได้ว่าปลุกเสกกันสองสามวันนะ
กี่วันนะคะอาจารย์
สองสามวันนะครับ
สองสามวัน
พิธีหลวง
นะเกจิหลายท่านนะอาจารย์
ไม่ธรรมดาจริงๆเยอะครับเยอะเราผมก็ลืมลืมรวบรวมชื่อมาให้เกจิ
ค่ะ อา
นะครับ
เนาะแต่ก็อลังการถ้าเกิดว่าได้จับจอง
แน่สุดยอดจริงๆอืม ใครใครหาไพลีพินาศไม่ได้นะครับให้มาใช้รุ่นนี้แทน
รุ่นนี้ได้เลย
เหมือนกันนะครับนะวัดบวรเหมือนกันพุทธคุณเหมือนกันนะครับอันนี้คือชินสีอ่าอันนั้นคือไพลีพินาศชื่อดีคนละอย่างอันนี้ถ้าออกถ้าเป็นพุทธชินสีเนี่ยก็คือแบบเมตตา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ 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 เป็นเมตตา
แต่อย่างนั้นเนี่ยถ้าไพลีพินาศนั่นก็คือหมายหมายถึงอาชายทุกสิ่งทุกอย่างใครที่คิดไม่ดีคิดร้ายกับเราอะไรพินาศไป
ปรับ อ๋อ อา
นะ
นะ
นะครับ
ก็ดีมาก ๆ นะคะ สำหรับพระที่อาจารย์ได้พูดถึงนะ
อืม
อะไรนะคะ พระ
พระกริ่งเจ็ดรอบนะครับ
พระกริ่งเจ็ดรอบ
หรือว่ากริ่งชินสีห์นั่นเองนะเรียกชินกริ่งชินสีห์ดีกว่านะครับอืม
ค่ะ อืมนะคะก็บางทีเนี่ยใครครอบครองอยู่นะ ไม่มั่นใจว่าของตัวเองแท้ไหมเนี่ยอาจารย์
อืม ส่งรูปมาดูได้
ส่งรูปมานะคะส่งรูปมาได้นะคะ
ครับ
ผ่านทาง ไลน์ ของอาจารย์รันได้เลยนะคะ
อืม
ไลน์ ไอ ดี ไลน์ ค่ะ อาร์ ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี นะคะ ของเบอร์โทรศัพท์ใหม่ของอาจารย์เนี่ยที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ศูนย์แปดสองห้าเก้าแปดสองสามห้าห้า นะคะ โทรอีกรอบหนึ่งนะคะ ศูนย์แปดสองห้าเก้าแปดสองสามห้าห้า นะคะ ก็สามารถส่งมาให้อาจารย์รันมาดูก่อนนะคะ
ครับ
หรือว่า
อืม
มีพระอื่นใดก็สามารถโทรศัพท์มานัดแนะอาจารย์ได้ด้วยนะอาจารย์
อืม โทรศัพท์มาถามได้เลย
มีมี เอ่อกำหนดการจะเดินทางไปไหนอีกไหมคะสุดสัปดาห์
มีกำหนดการอาทิตย์นี้รู้สึกว่าจะว่างนะ
อืมอยู่ที่ห้าง
อืม อยู่ที่ห้างนะครับอาทิตย์นี้
ค่ะ
ไม่ ไม่ ไม่มีอะไร อ่า เสร็จงานหมดแล้ว ที่เหลือก็จะไล่อ่านเทปแล้ว
อ่า
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็น่าจะว่าง
ค่ะ
แล้วมั้ง
อืม ได้ <laughs> นะ เพราะว่าเราก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆนะคะให้กับผู้ชมทางบ้านเนี่ยได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องด้วยนะ
<laughs> ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยได้สัมภาษณ์นะคะ อาจารย์
ครับ
นะ เบอร์ต้นๆของประเทศอ่ะ
หลากหลายอ่า เบอร์ดังๆ
นะ
เบอร์ต้นๆว่าเขามี
เออ
วิธีการดูยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
การพิจารณาทริคแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ค่ะ
อ่า บางครั้งพระชนิดเดียวเนี่ยดูไม่เหมือนกัน
นะ
แต่จุดมุ่งหมายเดียวกัน
อ๋อ อย่างนั้นด้วยเหรออาจารย์ อ๋อเหรอ
อ่าบางคนจำที่สองที่
ค่ะ
อย่างเงี้ยอืม
แค่นั้นคือก็ ก็สามารถดูได้แล้วว่าจำที่สองที่
ก็สามารถซื้อได้ บางคนก็ส่องปึ๊บๆๆ
ขอละเอียดหน่อย
อ่า ละเอียดหน่อย
อืมนะคะ
ครับ
อ่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพักสักครู่ดีกว่า ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิกันต่อค่ะ